สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนินคนดีเนาะซึ่งว่ามื้อนี้อยู่ที่เถียงนา แล้วก็ได้นกมาตัวหนึ่ง เออสิมาเฮ็ดเมนูหยังก็มาท่าเบิ่งกันเลยเนาะ นกเจ้า เอาตอนนี้กำลังกำลังทำการ ลกขนอยู่เนาะ
เฮ็ดอิหยัง
นี่
ไปสิวะ
กำลังกลางพกผมอยู่
ลกขนอยู่ตอนนี้
จอยจอยสุ <laughs> เอาบ่ล่ะ เอาบ่คนมันนี่ขาวงามจ้ะ
เสียงหยัง
อย่ามาเอามาวนอ้าย
ถึงว่าเมนูหลักๆเฮามื้อนี้ก็สิลาบบ่หรือหยัง
ลาบเอา
ลาบเนาะ
ไปแม่บักหลาไปเอากิโลทีไปเอาบักกอกไป
สิถ่าย
สิถ่ายหยัง
ไข่ลูกเคย
เบิ่งกูสิให้เขาเจ้าเบิ่งแขวว่องๆ
ไม่ให้
แขวแม่งๆ
จ่อยกันขอปัญญายาวจ้ะ นกอันนี้บอกมันห้องนกกาบบัวนะ
กับบัวนะฉันนกเจ้า
นกเจ้าบ่
อืม
อ้าวมันห้อง ห้องแนวใดก็ ห้องแนวใดวะ อักอักว่าซั่นนะกลางคืนบ่แม่น บ่แม่นนกย่างขาวบ่
อืมมันก็คือๆกันนกมันสิน้อยกว่า
หนูก็ยังขาวเลย
โอ้ยมึงบ่
นั่นเลยเนาะ
ตอนนี้ก็ลกขนแล้วเรียบร้อยเนาะก็ทำการเผา เพื่อให้ขนน้อยๆมันออกเนาะ
ก็เลยให้ทำสายมา
ไปแม่ล่ะไปแม่
สิเฮ็ดแนวใดกินก็ลาบเลยเนาะ
ให้แต่เฮา
เอาบ่ใส่ลูกสิให้ใส่ไผซะลูก
เว้ยเอ็มมาเด้
หำยังไอ้หำถ่ายคลิปอยู่
โอ้ยคอมันคือยาวกระโดด นกเจ้าเป็นแนวนี้ นักคอมันก็พอแห้ง โอ้ตัวจอยๆนั่นก็สิได้คีบปะวายนะจ๊ะ
แม่ว่าสารนี้ยังอยาก
หาก็สิเป็นหยัง
อันมันจนหักก็ได้ทำเนาะเนี่ย
มันหากินยากเนาะนี่คือคอมันขาหัก
นะ หรือว่าข้ออันนี้ตั้งแนวนี้บ่ ฮะ
จักแล้ว
กูบ่เคยเห็นนกอันเนี้ยนี่จักเทื่อ เห็นแต่มันบินน่ะนะบ่ได้สัมผัสมันน่ะคอมันตั้ง กระดูกตั้งงอแนวนี้บ่ เขาบักงี้ไปถ่ายเอาอัน
ตอนนี้ก็
เห็นแต่เขาบักงี้
เผามาเป็นเรียบร้อยเนาะ โอ้ยเหลือแต่จ่อยนะ
ทิ้ง
มันก็บ่อยากอ้วนปานใด สงสัยมันขาดสารอาหาร
ยัง คน
ทำการครัวตอนนี้ก็
ทิม
มึงลองครัวลองดูหน่อยครัวเป็นบ่ ฮะ
เบิ่งดู
ตั้งคอมันงอแนวนี้นกอันนี้
แม่ใช้ยังคาโคมัน
ป๋า
ลองครัวมึงดู
ลองดูดู
หืม
ลองดู
มีสิ้นแต่ในเอิกโอ้ยผ้าก็ได้ อื้อช่างเด้
ไม่ใช่ปลานะ
โอ้กูก็ถิ่มแต่อยู่น้องกูแล้ว ข่อยยังเจ็บออกห่อนหนาบัวๆอย่าให้บัง
โอ้ยอย่าบังอย่าบังโอ้ยโอ้ยลายเนาะ
อย่าให้ลูก
ตอนนี้ก็ทำการปิ้ง ไฟก็เย็นทีน
อ้าวหมอนี่นะ อย่าเล่นน้ำ ไปเอาเฮ้ย เอาหลดลงต้นน้ำในขุล่ะ มัน นี่เอาเอานั่นใส่แล้วมันเป็น ขี้นะมาอุดหู พอจะบอกบักอ้ายไปเอาบักกองให้แน่ จะจุกไว้อยู่
จะรู้
งัวครับไปทางใดเบิดล่ะ
จรวดแบบประสาทได้
จักได้บ่เห็นได้ในคันหนอง
อ่าตอนนี้ก็ผักแล้วเรียบร้อยเนาะ จังว่าส่วนประกอบมันก็ มี
หอม
ผักหอม หอมเสริมแล้วก็ หอมผักชีแล้วก็หอมแดงนะ แล้วก็หอมฝรั่ง
เอ้า บักพริกเบิดแต่ติพอมึงเจ้าใส่เบิดล่ะ
ตอนนี้กำลังสิ ผสมเนาะ
บักพริกเพิ่นก็ได้โอ้
หมักพริกลงไปหน่อยหนึ่ง <laughs> หมักพริกเบิด
เบิ่งสิกว่า
โอ้มันก็บ่อยากแจ้งมาได้เนาะ
ฮะ มึง
กล้องก็บ่อยากแจ้งมาได้
จี้ก็ จี้ตามก็
มื้อนี้ก็อยู่หน้านะ เป็นคลิปแรกเลย
เวลามาปิ้งพริกแม่แจ่วนี่อันปิ้ง
หมักพริกเบิดแล้วนะจีหมักพริกก่อนพี่น้อง
ข้าวคั่ว
ตอนนี้ก็เอาหมักหยังวะ
กอก
หมักกอกลงไปสองสองหน่วยสามหน่วย
สาม
ข้าวคั่วใส่น้อยหนึ่ง
แล้วก็ข้าวคั่วใส่ ลงไปหมักพริกใส่แล้ว
อืม อืม
อันนี้ก็คือส่วนประกอบเนาะ
แป้งนัว
แป้งนัว
แป้งนัวหัวจักอยู่บ่
ผงชูรส
โอ้ยโมโหอยู่เจ้าก็พวกปฏิปะไอ้ใช่
ปากก็บ่ได้ตัวเองปากนะ
เออ เดี๋ยว
ปลาแดก
ปลาแดกน้อยหนึง
ปลาแดกเป็นตอนเลย
บ่เละเอาน้ำมันใส่
พริกอยู่แม่
อืมพริก เอาทั้งหมกข้อมันนะลง ผักหอม
แม่เฮ็ด
ผักหอมลงไป เทหยัง สิเฮ็ดหยัง
สิสละ ข้าวมัน ก่อยเลยเนี่ย
ก้อยบ่
เออบ่เป็นลาบแล้วก็ลาบมันก็ไม่น้ำเลย
เอาขึ้นแน่เอาขึ้นแน่ เออ
ห้ากะทิ
จิ้มดู
ชิมละ
จิ้มจิ้ม
ชิมแล้วจ้ะ
เป็นไง
เอาไปแหลกใส่อีกเนาะ
ไม่ได้ใส่อีกบ่ ใส่เกลือเป็นยัง
แล้วแต่ชิมแล้ว
ยังแซ่บแหละ
พอดีแล้วจ้ะ
ใส่เกลือ
หืม
ใส่เกลือ
ยังแซ่บเลยแม่
ใส่เกลือบ่
มันจางหน่อยนึง
คามในหน้าอิ่มมันที่ใดมันเน่าความบาง
บ่
เขาปลูกเอง แล้วที่ใดจะกินไว้
พอแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ยผักอันนี้บักฮำบ่ใส่
ทำการกิน ยังเขาใส่อยู่
ยัง
ผัก
แต่ว่าเมนูหลักๆเราก็คือก้อย
เสริม
ก้อยนกเจ้า มาเด้อมากินนำกันเด้อ
จะดำแดง หัว หักหัววันเดียว
เดี๋ยวบ่มีมัน
เดี๋ยววันนี้นะจะเสียวเจอ
แต่ว่าผักก็มีหยังเนี่ยผัก
กาดผักชี
ผักซี
ผักชีลาว
รักบัว
กินได้ไหม เป็นไง
เพื่อนดิ
มีคนเบิ่งอยู่นั่น
เขาเด้อพี่น้องเด้อ
กินกินกิน
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่กันแซ่บบ่
แซ่บ
แน่แซ่บ
แซ่บ
เอาเอาเอาผักลงในในกระโตกนี่ฮะ
อืมนี่แน่
เออ
เข้านั่น
นี่เด้ไปเอา
เราไปเดินมาพามัน
ปิ้นไอออก อืมตกเหงื่อแตกเหงื่อแตก
จับมันเลยปะ
ตายกินแล้ว
กินนะ กินนะ
ขับไปเร็วเนี่ยจะจับ
ไว้เอาขาตั้งกล้องนะครับ
บ่อยากเพชรแบบนั้นนะ
อืม
นะ
อืม
บ่อยากเพชรแบบนั้นพอดีกินละผมกินบ่เผ็ด
เอามือจับเอาเอง
ผักหอมป้อมผักบัวผักชีผักกาดอืม ผักกับ
หอม
นะอันนี้นะเฮ้ยไก่เห็ดนั่น
อืม
แล้วก็ชอบเรียนก็ใส่ เอากินกันมาแซ่บบ่
ไป
แซ่บ
อืมแซ่บ เด้อผักหอมป้อมก็ได้
ก็หอมปอมมีที่ใหญ่ฮะ
มันงาม
เนี่ยเยอะ
มันงาม
ฮักแต่มันมาตัดพื้น หน้าขาว เดี๋ยวว่ามันมาตัดแม่นมันมาตัดอีก
อืมก็เลยปีนเลย
สำหรับบางคนอาจจะบ่เคยกินแบบเนาะอาจจะบ่กินเลยนะ
ฮะ
อืม
ปิ้งเอิ้นก้อยนก
โอ้ ยหยำเลย
แต่ว่าเขตชนบทเราอาหารนี่คือว่าแซ่บล่ะ
เยกุ
ที่สุดล่ะ
แซ่บ กินกิน
อืม
มันกินนะ
เอากินก็ได้กินน้ำ
อืมกินตัวนี้ หักเด้อ
หัวมัน
อ๋อ ต้องคอมันตั้งขดแบบที่โตนกนี่
อืม
คอมันยาวโพด
ก็เลยว่าคอมันหัก
แซ่บ
<laughs> เหมือนแก้วอ่ะ อ่ะกินเผ็ดบ่ได้ เผ็ดเผ็ด
ส่งกระชู้เห็นแต่เจ้าคอน
เอาชู้ไปแล้ว
ในเบอร์นี่ ขอนกันจะเป็นหยัง
เศร้าเนี้ย
โอ๊ยเบาตูเข้าใจ
ทอด
แต่เขาขอนยามหลายแต่เขาถ่ายอยู่ในคลิปนี่
ช่องภาษาช่องช่องนะ สื่อหยังนะ
ก็แล้ว <laughs> อิ่มแล้วบ่
ยัง
อะอยู่อิ่ม ตั้งน้ำมาให้กินหน่อยเด้อ
นอนตายขอหลอน ผัดอันไม้ไปเสียบเอ้าไปปะมันยังฐานาธนูใช้บัง
เนี่ย
จับกันมาบังก็ว่า เนาะ จับกันมาว่ากันกินปลากันตาย
ให้เป็นนี่อ่ะให้หนูเลี้ยง
อ๋อคือมึงบอกว่าไม่ไงมาให้ทำละ
มันตัว
อืม
ไม่ใช่มีมา
มึงว่าไม่ใหญ่มา
ว่าตัวไหนว้าวตัวไหนอู้ย
จะมันไม่ไงไม่ไง
มันตัวมันตัว
มันเป็นอะไร
มันไม่สิ้นแต่เนี่ยเอิกมา ยกอัน
หนูเป็นเรียนใต้โรงเรียน
ฟ้องได้นกกันแห้งกับเป็นตะยานนั่นแหละ <laughs> คือเป็ดเนี่ยฮะมัน
อืมอืม ก็น่า
มันก็น่าไปยังก็ยาวยาวสำหาด
โอเคเนาะตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มที่เรียบร้อยเนาะ ก็เป็นคลิปแรกเนาะที่ถ่ายแบบ กินข้าวกับครอบครัวเนาะก็จากนั้นเราเว้าบ่ออกนะมัน กดดันนะมันเป็นคลิปแรกที่ว่า มันเว้าบ่ออกนะ ก็ อันนี้ก็คืออั่น มีพ่อมีแม่เนาะนอนอยู่นาแล้วก็มีน้องสองคนนอนอยู่นาแต่ว่าส่วนข้อย นอนอยู่ บ้าน สามคน โอเคเนาะคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะถ้ามักก็ คอมเมนต์มาได้เนาะก็สิเฮ็ดไปตลอด ถ้ามักเฮ็ดคลิปแบบนี้นะ โอเคเนาะขอขอบใจนะ